บ่าวยันพาม่วนพาเลาะสวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพามาเฮ็ดเตาปิ้งย่างนะครับแบบพกพานะครับในราคาห้าสิบหกบาทนะครับฟังบ่ผิดหรอกครับห้าสิบหกบาทนะครับในราคาห้าสิบหกบาทนี่มีหยังแน่ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเริ่มจากอลูมิเนียมนะครับผมซื้อมาจากร้านของเก่านะครับความหนาอยู่ที่สองมิลนะครับแผ่นหนึ่งนะครับยี่สิบบาทนะครับผมซื้อมาแล้วก็บานพับนี่ครับบานละสิบบาทนะครับสองบาทนะครับแล้วก็ลูกรีเวสนี่ครับหนึ่งห่อนะครับสิบบาทนะครับแล้วก็น็อตนะครับเบอร์แปดนะครับความยาวนะครับสองเส้นนะครับตัวละหนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะครับทั้งหมดใส่สี่ตัวนะครับเป็นเงินหกบาทนะครับทั้งหมดก็เป็นห้าสิบหกบาทนะครับผมก็จะใส่หินเจียนะครับในการตัดนะครับใส่สว่านนะครับในการเจาะหูต่างๆนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะแกะออกให้เบิ่งอย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็อธิบายนะครับความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประกอบให้เบิ่งจนจบเลยนะครับไปรับชมกันเลยครับครับเตาผมนะครับหลังจากที่ผมแกะให้เบิ่งทุกชิ้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละครับก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นฐานของเตานะครับแล้วก็จะมีบานพับนะครับสองบานนะครับแล้วก็จะมีขาเตานะครับสี่ขานะครับและนี่ก็จะเป็นฝาทางด้านข้างนะครับของสี่ฝานะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้เบิ่งนะครับในขั้นตอนแรกเลยนะครับโดยการใช้ลูกรีเวทนะครับในการยึดเข้าหากันนะครับไปเบิ่งกันเลยนะครับผมจะอธิบายนะครับว่าความกว้างความยาวเท่าใดนะครับตรงนี้นะครับความกว้างอยู่ที่สิบแปดเส้นนะครับแล้วก็ความยาวตรงนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าเส้นนะครับแล้วก็ผมก็จะตัดมาตรงนี้นะครับแปดเส้นแล้วก็เว้าลงไปตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับยาวมานี่เก้าเส้นนะครับฝั่งนี้กับแปดเส้นนะครับมันจะเฮ็ดคือๆกันนะครับเพื่อเข้าที่จะใส่ตรงนี้นะครับบานพับนี่ครับใส่เข้ามาได้นะครับอันนี้คือส่วนของฐานจุดแรกนะครับและต่อมานะครับผมจะเฮ็ดขาเต่านะครับอันนี้คือขาของเต่านะครับขาของเต่านี่ผมจะตัดอยู่ที่เก้าเส้นนะครับความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เส้นนะครับแล้วก็ผมจะพับให้เป็นมุมฉากนะครับพับไปเป็นมุมมุมฉากแบบนี้ครับตรงนี้จะสามเส้นนะครับและตรงนี้จะหกเส้นนะครับผมจะเฮ็ดแบบนี้สี่ขานะครับแล้วผมจะเริ่มประกอบให้เบิ่งก่อนนะครับจากฐานนะครับจากขาเต่าก่อนนะครับประกอบตรงฐานเตานี่ก่อนโดยใส่ลูกรีเวทนะครับในการยึดนะครับเดี๋ยวประกอบกันเลยครับ
นะครับ โดยใส่ลูกรีเวทนะครับในการยึดนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือการใส่ขาของเตานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับเบิ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ บานพับนะครับ ทั้งสองข้างนี้ครับ โดยใส่ รีเวสในการยึดอีกคือเก่านะครับลูกรีเวสนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะครับ นะครับหลังจากที่ผมประกอบ ขาเตานะครับเรียบร้อยแล้วก็พร้อมทั้งบานพับนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ นี่ครับอยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใส่ ทั้งด้านข้างนะครับของเตานะครับ ก็คือชิ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับจะตัดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะตัดอยู่ที่สิบสี่เส้นนะครับความกว้างความยาวตรงนี้ครับอยู่ที่ยี่สิบห้าเส้นนะครับ แล้วก็ ผมก็จะ มาตัดตรงเว้าตรงนี้ครับยาวมาตรงนี้แปดเส้นนะครับแล้วก็เว้าลงมานี่หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มาทั้งนี้เก้าเส้นครับทั้งนี้กับแปดเส้นนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเฮ็ดเหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะครับ ทั้งสองแผ่นนี่นะครับจะเฮ็ดเหมือนกันเลยครับ นี่ครับ ออกมาในลักษณะแบบนี้ครับเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับ แต่ว่า ตรงนี้นะครับ คือ มันมีตรงนี้ว่าวลงมานี่ครับผมก็เลยตัดอีกแผ่นหนึ่งครับมาแปะตรงนี้ครับ แล้วก็เอา รีเวทนะครับยิ่ง มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเขา ตัดยังกระบอกหูนะครับ ตรงนี้ให้กันนะครับแต่ว่าผมบอบอบปะนะครับผมจะปะแต่ตรงนี้มันกว้างเกินไปนะครับ ไม่ใช่ลูกรีเวทนะครับในการปะให้เขา นะครับ มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับ เริ่มประกอบกันเลยครับ ครับหลังจากที่ผมยึด ฝาทั้งด้านข้างนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เบิ่งนะครับ เตาเขาจะพับได้นะครับ พับแบบนี้เขาหากันได้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ ผมจะใส่ในส่วนของฝาข้างนะครับ ฝาทั้งด้านข้างของเตานะครับตรงนี้นะครับ สำหรับความกว้างนะครับตรงนี้จะอยู่ที่ สิบสี่เส้นนะครับความยาวตรงนี้จะอยู่ที่สิบแปดเส้นนะครับ แล้วก็จะ มี ตรงนี้นะครับผมเฮ็ดมาพิเศษนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเสียบลงตรงนี้นะครับเพื่อล็อกไว้บ่ให้มัน หลุดออกได้นะครับแล้วเฮาที่ถอดประกอบออกได้นะเตาครับเวลาเฮาเคลื่อนย้ายนะครับมันจะ พื้นที่จัดเก็บหน่อยๆลงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะยึดตรงนี้ก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็เฮ็ดคือกันนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับ ครับหลังจากที่ผมยึดตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะปักลงตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือกว้าง สิบแปดเซนนะครับ ตรงนี้นะครับพับ อยู่นี่ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะครับสองเส้นครึ่งนะครับ ผมจะพับมานี่แค่สองเส้นนะครับ นี่ก็แค่สองเส้นนะครับ แล้วก็จะจ่อหู้นะครับ จ่อหู้ไว้นะครับเห็นมั้ยเนาะครับจ่อหู้ไว้อย่างที่นะครับ ตรงนี้ก็จ่อนะครับ เพื่อจะยึดทั้งด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ การประกอบตรงนี้นะครับผมจะประกอบ แบบนี้นะครับ ประกบมาแบบนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใช้ รีเวทเหมือนเดิมนะครับในการยึดนะครับ ตรงนี้ผมจ่อซีหู้นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้รีเวทในการยึดอีกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านข้างนะครับ ก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วอีก เหลืออีกหนึ่งฝั่งนะครับจะประกอบเหมือนกันนี่นะครับ มาประกอบกันเลยครับ สำหรับฝาข้างนะครับ ของเตานะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ประกอบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะประกอบแบบพร้อมที่จะใส่งานให้เบิ่งนะครับ โดยการยึดน็อตเบอร์แปดนะครับเข้ากับฝาขังทุกฝานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นี่ครับเดี๋ยวผมจ่อหูไว้ตรงกลางๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ยกฝานี่ขึ้นนะครับแล้วก็เอา ฝาข้างนี่ครับประกบขึ้นมานะครับ ที่เขาจ่อหูไว้ตรงข้างนี่ครับเขาใส่น็อตเบอร์แปดนะครับลอยมาจากข้างในนะครับ เสียบออกมาจากข้างในนะครับแล้วก็เอาน็อตตัวเมียนะครับขันไว้ ยึดไว้ก่อนนะครับยึดไว้พอหลวมๆก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับยกฝาข้างขึ้นมา ใส่น็อตเบอร์แปดเสียบจากด้านในให้กันครับ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับเฮ็ดคือกันนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบจากด้านในคือกันครับ ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ใส่มือครับไม่ต้องใส่ประแจขันก็ได้ครับ ผมนี่ผมแค่ใส่มือนะครับขันเข่านะครับขันเห็นแน่นๆแค่พอตึงมือนี่ครับ ทั้งสี่ด้านนะครับนี่ครับแข็งแรงแล้วครับ แข็งแรงแล้วครับเดี๋ยวผมเขย่าให้เบิ้งครับแข็งแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ครับก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับผมจะ พับเก็บให้เบิ้งนะครับว่าเวลาเฮาเอาไปนำเอาขึ้นรถให้มันมีพื้นที่หน่อยๆนะครับเฮาเฮ็ดจังไดนะครับ เฮาก็เอาแผ่นข้างนะครับซ้อนกันเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ฝาตรงนี้ครับพับลงมานะครับ แล้วก็วางแบบนี้นะครับ แล้วก็พับตัวนี้ลงมาครับ นี่ครับแล้วก็เอาเสือกมัดเลยครับ เสือกมัดแล้วเข้ากับเบิ้งนะครับพื้นที่นะครับนิดเดียวครับ นะครับ เวลาเขาเอาขึ้นรถนะครับมันจะได้สะดวกสบายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวยันเนี่ยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับให้บ่าวยันเฮ็ดคลิปดีๆออกมาอีกต่อๆไปนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ